สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับเนื้อหาเรื่องการกระจายและการเปรียบเทียบแผนภาพกล่องนะคะนักเรียน ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะนักเรียน เขากำหนดสถานการณ์ก็คือ รายได้รวมของครอบครัวที่มีสมาชิกสี่คน ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะจำนวน ยี่สิบเจ็ด ครอบครัว จากแต่ก่อนเนี่ยเขาจะให้ข้อมูลเป็นจำนวนเรามาหรือตัวเลขเรามาใช่ไหม แต่ทีเนี้ยเขาให้ข้อมูลเป็นแผนภาพกล่องเรามา เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาดูก่อนว่าแผนภาพกล่องของเราอะเขามีข้อมูลอะไรให้มาบ้าง นะคะ เราจะเห็นว่าตรงนี้จะเป็นค่าต่ำสุดนะคะ น่าจะประมาณ ห้า สี่ สาม ประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะคะนักเรียนคะ ตรงนี้คอไทยที่หนึ่งคือ ห้าหมื่น เนาะ คอไทยที่สองก็คือประมาณ แปดหมื่น นะคะนักเรียน และคอไทยที่สามก็คือข้างบนนี้ ประมาณ เก้าหมื่น นะคะนักเรียน และค่าสูงสุดของข้อมูลนี้ก็คือ หนึ่งแสน นะคะ ทีนี้เราจะอธิบายแผนภาพได้ยังไงนะคะ คุณครูยกตัวอย่างมาให้ใน รูปแบบการอธิบายนะคะ นักเรียนจะสามารถ ทำตามหรืออาจจะคิดเองก็ได้นะคะนักเรียน คุณครูอธิบายว่าในช่วงนะคะ ในช่วง ห้าหมื่น ถึง แปดหมื่น เนี่ย ข้อมูลจะมีการกระจายตัวมากกว่าช่วงอื่นนะคะ รองลงมานะคะ ก็คือช่วง สองหมื่น นะคะ ถึง ห้าหมื่น ก็คือช่วงตรงนี้นะคะ ช่วงตรงนี้ รองลงมานะคะ ช่วงนี้มากที่สุด เห็นไหม ความกว้างมันเยอะคนอื่น มันก็เลยกระจายตัวมาก รองลงมาคือช่วงนี้นะคะ และ ช่วง แปดหมื่น ถึง เก้าหมื่น คือช่วงตรงนี้นะคะ มีการกระจายตัวเท่าๆกับช่วง เก้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทนะคะนักเรียน ตัวอย่างต่อมานะคะ เขาให้ข้อมูลคือจำนวนแก้วกาแฟที่ขายไปของร้านกาแฟในเวลาหนึ่งเดือนนะคะนักเรียน ค่าต่ำสุดของแผนภาพนี้ก็คือ สามสิบเก้า นะคะ ค่าสูงสุดคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คอไทยที่หนึ่งนะคะ ก็คือ หกสิบ นะคะ คอไทยที่สองก็คือ เจ็ดสิบเก้า และคอไทยที่สามก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เราจะอธิบายได้ว่าในช่วง สามสิบเก้า ถึง หกสิบ ก็คือช่วงนี้นะคะ ข้อมูลมีกระจาย มีการกระจายตัวเท่าๆกับช่วง หกสิบ ถึง เจ็ดสิบเก้า ก็คือสองช่วงนี้นะคะนักเรียน เห็นไหม อ่า ต่อมา แต่ แต่ข้อมูลของเขาเนี่ยมีการกระจุกตัวนะคะ หมายความว่าเหมือนกับมีคนอยู่เยอะในช่วงเนี้ย ตรงเนี้ยกระจุกตัวอยู่ที่แคบๆเนี่ย มากกว่าช่วง เจ็ดสิบเก ก้า ถึงหนึ่งร้อยสามสิบเก้าแก้วนะคะ ช่วงตรงนี้มันจะมีการกระจุกตัวกันมากกว่าช่วงนี้ นะคะ ซึ่งข้อมูลของช่วง เจ็ดสิบเก้า ถึง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า แก้วเนี่ย มันจะมีข้อมูลการกระจายตัวเท่าๆกับช่วงนี้ค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แก้วค่ะนักเรียน ต่อมานะคะ แผนภาพนี้นะคะ ถ้าหนูเจอแผนภาพกล่องที่มีลักษณะเป็นแผนภาพกล่องซ้อนกันสองแผนภาพ หมายความว่าตรงเนี้ยเขาต้องการให้เราเปรียบเทียบข้อมูลละ ข้อมูลเขาบอกมาว่าแผนภาพกล่องแสดงคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ระหว่างภาคเรียน ซึ่งมีคะแนนเต็มเท่ากับ ห้าสิบ คะแนน ของนักเรียนห้องม สามทับหนึ่ง และห้องม สามทับสอง มีนักเรียนห้องละ ห้าสิบ คนเป็นดังนี้ค่ะนักเรียน โจทย์ถามว่าข้อหนึ่งก่อนนะคะ คะแนนสอบของนักเรียนห้องใดมีการกระจายตัวมากกว่ากัน เท่าที่เราเห็นเรารู้เลยใช่ไหมคะว่าห้องไหน เราตอบได้เลยนะครับ สังเกตก่อนเนาะ อ่ะ ผลต่าง ผลต่างระหว่าง คิว หนึ่ง หรือคอไทย เอ่อ ผลต่างระหว่างคอไทยที่สามกับคอไทยที่หนึ่งของคะแนนสอบห้องม สามทับสอง เท่ากับ เอา สามสิบสี่ นะคะหนู ไปลบสิบห้า มันจะเป็น สิบเก้า คะแนนนะคะ และผลต่างระหว่างคอไทยที่สามกับคอไทยที่หนึ่งของคะแนนสอบนักเรียนห้องม สามทับหนึ่ง คือ สี่สิบ กับ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เท่ากับ สิบสาม คะแนน ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่า คะแนนสอบของนักเรียนห้องม สามทับสอง เนี่ยมีการกระจายตัวมากกว่าคะแนนสอบของห้องม สามทับหนึ่ง ค่ะนักเรียน อันนี้คือรูปแบบดูรูปแบบการกระจายตัวนะคะ เราจะเปรียบเทียบโดยวัดจากคอไทยที่สามกับคอไทยที่หนึ่งนะคะนักเรียนว่าเขาแตกต่างกันมากแค่ไหนนะคะ ข้อสอง นักเรียนห้องม สามทับหนึ่ง ที่ได้คะแนนสอบไม่เกิน สิบหก คะแนนมีกี่คน ห้องม สามทับหนึ่ง เราไปดูกราฟด้านบนนะคะนักเรียนกราฟด้านบนตรงนี้ ได้คะแนนสอบไม่เกิน สิบหก คะแนนมีกี่คนนะคะนักเรียน ไม่เกิน สิบหก คะแนนนะคะ มีกี่คน เราก็นี่เลยค่ะ จาก คะแนนสอบ สิบหก คะแนนของนักเรียนห้องม สามทับหนึ่ง ตรงกับตำแหน่งคอไทยที่หนึ่งใช่ไหม ดังนั้นนักเรียนที่ได้คะแนนสอบไม่เกิน สิบหก คะแนน จึงคิดเป็นประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนนักเรียนทั้งหมดนะคะนักเรียน ซึ่งมีประมาณ สิบสอง คนนะคะ ให้เราจบก่อนเนาะ เรียบร้อยหรือยังคะเดี๋ยวคุณครูทิ้งช่วงให้จดก่อนเนาะเพราะว่าเนื้อหาตรงนี้ค่อนข้างยาวนะคะนักเรียน ต่อมานะคะ ข้อสาม นักเรียนห้องมสามทับสองที่ได้คะแนนสอบตั้งแต่สิบห้าคะแนนขึ้นไปเนี่ยมีกี่คนนักเรียน ตรงนี้เราจะสังเกตว่าเราจะต้องมองกราฟ ที่สองนะคะ มีคะแนนสอบตั้งแต่สิบห้าคะแนนขึ้นไปมีกี่คนก็คือตรงนี้ นี่เลยไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ แล้วก็เขียนว่าเนื่องจากคะแนนสอบสิบห้าคะแนนของนักเรียนห้องมสามทับสองตรงกับตำแหน่งคอไทยที่หนึ่งนะคะ ดังนั้นดังนั้นนักเรียนที่ได้คะแนนสอบตั้งแต่สิบห้าคะแนนขึ้นไปคิดเป็นประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนทั้งหมด นะคะ ซึ่งมีประมาณสามสิบเจ็ดคนนะคะนักเรียน งงไหมกับการขายจำนวนคนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวครูทำให้ดูก็ได้อะตรงนี้เนาะเจ็ดสิบห้าก็คือเจ็ดสิบห้าส่วนร้อยใช่ปะ คูณนักเรียนห้องนี้มีห้าสิบคนนะคะนักเรียน ศูนย์ตัดศูนย์ห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบนะคะสองหนึ่งสองสองสามหก สองเจ็ดสิบสี่ประมาณ สามสิบเจ็ดจุดห้า ค่ะนักเรียนคะตรงนี้มีประมาณ สามสิบเจ็ดจุดห้า คนแต่จุดห้าคนเนี่ยไม่นับเป็นคนแน่นอนเพราะฉะนั้นก็ตีไปสักประมาณ สามสิบเจ็ด คนนะคะนักเรียนคะ โอเค เดี๋ยวเผื่อใครงงเข้าเมื่อกี้เอาเข้าเมื่อกี้ตรงนี้เนาะเขาบอกว่าตรงกับคอท้ายที่หนึ่งตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้มันจะเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะหนู เพราะฉะนั้นหนูก็เอา ยี่สิบห้า ส่วนร้อยนะคะไปคูณกับมสามทับหนึ่งก็ห้าสิบคนก็เหมือนเดิมค่ะศูนย์ต่อศูนย์ ห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบ สองหนึ่งสอง สองสองสี่ สิบสองจุดห้า เพราะฉะนั้นก็มีประมาณ สิบสอง คนนะคะนักเรียน ต่อมาข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่จะถามว่าถ้าในการสอบครั้งนี้นักเรียนที่ได้คะแนนสอบตั้งแต่ สี่สิบ คะแนนขึ้นไปเนี่ยถือว่า เป็นนักเรียนที่มีผลการเรียนอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ สี่สิบ คะแนนตรงนี้ ชืบขีดไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะหมดลืมเนาะตรงนี้ อยากทราบว่าในการสอบครั้งนี้ห้องใดควรจะมีจำนวนนักเรียนที่มีผลการเรียนอยู่ในเกณฑ์ดีมากกว่ากันพร้อมอธิบายเหตุผลประกอบ นะคะ ดูนะ เนื่องจากนักเรียนห้องมสามทับสองนะคะ ได้คะแนนสอบตั้งแต่ สี่สิบ คะแนนขึ้นไปเนี่ย มีจำนวนไม่ถึงร้อยละยี่สิบห้า นะคะ ของจำนวนนักเรียนทั้งหมดเลย และเนื่องจากนักเรียนชั้นมสามทับหนึ่ง ที่ได้คะแนนสอบตั้งแต่ สี่สิบ คะแนนขึ้นไปเนี่ย คิดเป็นร้อยละยี่สิบห้า ของจำนวนนักเรียนทั้งหมด ดังนั้นห้องมสามทับหนึ่งเนี่ยจะต้องมีจำนวนนักเรียนที่มีผลการเรียนอยู่ในเกณฑ์ดีมากกว่าห้องมสามทับสอง คือแค่เราสังเกตแผนภาพกล่องจะเห็นว่าห้องมสามทับหนึ่งเนี่ยกล่องของมันอะมาถึงเลข สี่สิบ เห็นไหมคะ ดังนั้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนมันจะต้องมีคน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่สอบผ่านหรืออยู่ในเกณฑ์ดี แต่ห้องมสามทับสองอะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันคือช่วงตรงนี้เลยกว้างๆตรงนี้ ดังนั้นมันไม่น่าจะมีจำนวนคนถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีคนสอบได้เกณฑ์ดีเนี่ยน้อยนะอีกนักเรียนคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอจบการสอนเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน